สวัสดีครับพี่น้องบางกลางครับ ดีๆมาหาส่องวนไป Channel นะครับ วันนี้ก็ไปเดินแผงมา เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินแผงมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีพระอ่า เนี่ยครับ เท่าที่เห็นนะครับ บางองค์ก็ไปแล้วนิมนต์ไปแล้วนะครับพอเจอบางครั้งครับผมก็เจอสายตรงนะ แต่สายตรงมีแต่มือขายครับ ไม่มีมือซื้อ <laughs> สายตรงยังไงไม่รู้ <laughs> ที่ผมเจอนะหลายหลายท่านบอกว่าเป็นสายตรง ผมสายตรง แท้ทันนะคุณต้องเช่าอยู่แล้วครับถ้าคุณจะคิดเป็นสายตรงนะครับ แท้ทันเช่านะครับ เนี่ยสายตรงครับ แล้วเช่าเขาจะเช่าโดยไม่มีข้อแม้นะครับ ผมก็เจอเจอมาก็สายตรงมีแต่สายตรงมือขายนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านนะหลายๆท่านถ้า ก็อยู่ที่ความชอบนะเขาก็ทำเศรษฐกิจอย่างนี้นะทำแต่ละคนก็ทำมาหาเลี้ยงชีพมาบางทีเราก็ไม่แบ่งมุมแบ่งทางกันนะครับ แต่บางทีเราก็มาดูพระเครื่องนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ไม่แน่ใจนะ <laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมก็ไปดูนี่ทีว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะผมจะลง อี พี ให้นะครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะ วันนี้องค์แรกนะ องค์แรกผมจะให้ชมตะกรุดก่อนตะกรุดดอกเนี้ย อ่าที่มาที่มาดีนะดูดูนะ นี่นี่คืออันนี้คือเขาถักใหม่นะอันนี้ถักใหม่คือของเก่ามันเปื่อยยุ่ยไปแล้วนะครับ ของเก่าเปื่อยยุ่ยไปแล้ว อันนี้ก็มาถักใหม่ดูครับ เป็นแผ่นแผ่นม้วนใหญ่นะม้วนใหญ่อันนี้ถักหุ้มใหม่ อันนี้เก่านะเก่านะ เป็นเนื้อเป็นออกเอ่อ เขาเรียกอะไร แผ่นทองทองแดงอกอกอมเหลืองละอมเหลืองอมส้มละนี่ครับเนี่ย เป็นแผ่นทองแดงนะครับ เป็นแผ่นทองแดง คือดั้งเดิมเขามันเปื่อยครับ มันเปื่อยมันเปื่อยแล้วก็อันนี้ อันนี้เขาก็ทำขึ้นมานะอันนี้เขาทำขึ้นมาเอง คือความเก่าดูนะดูดูดูส่องดูความเก่านะเก่าจริงครับ เก่าจริง แต่เชือกเขาเชือกเป็นเชือกใหม่ให้ดูนะนี่ ตะกรุดเก่านะเห็นไหมเห็นไหมโลหะเก่าครับ โลหะก็นี่นี่นี่เนี่ยเป็นโลหะเก่า แล้วเขาถักเขาเขาชาวบ้านอ่ะงานแบบนี้งานชาวบ้านเลย งานชาวบ้านนะครับ ให้ดูนะ เห็นไหม งานชาวบ้านแต่ไม่รู้ที่นะแต่ไม่รู้ที่ อ่า ไม่รู้ที่ตะกรุดไม่รู้ที่แต่ผมผมชอบไหมใหญ่ๆขนาดนี้อันนี้ห้านิ้วนะลักษณะนี้ประมาณห้านิ้วนะครับ ไม่รู้ที่ไปไปหนึ่งชิ้นละ หนึ่งชิ้นนะครับวันนี้นะ หนึ่งชิ้น มาองค์ที่สองนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะอันนี้เป็น ไม้อะไรไม่รู้นะครับไม้ดูดูส่องดูเป็นเก่านะ ผมชอบตรงนี้มีรอยมือมือรอยมีตรงอะไรอันนี้นี่ตรงนี้นี่ รอยอ่าแผ่วๆนะครับแผ่วๆเห็นไหม อ่าขีดแผ่วๆนิดนึงนิดเดียว แผ่วๆนิดเดียวครับนิดเดียวจะลางเลือนลางละ นิดเดียวนะครับถ้าสังเกตดีๆนะ อันอื่นก็ไม่มีอะไรครับอื่นก็มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ นี่มีแผ่วๆนิดนึง เงาเลยนะ นี่นี่ตรงนี้อุดตรงนี้นะครับเขาอุดตรงนี้ น่าจะอายุไม่มากนะครับไม่มากอุดตรงนี้นะครับ เป็น เป็นเขาเรียกว่าอบเป็นผงนะ อุดผงนะครับ นี่ ดูนะดูดูการแกะนะใช้มีดนะครับ ดูดูร่องดูร่องการแกะก่อนนี่ นี่นี่เห็นไหม การแกะมีดนะใช้มีดนะฮะ ดูนะ อ่าใช้มีดเขาจะคลาสสิกอย่างนี้เห็นไหมนี่ดูร่องนี่อ่า นี่ครับนี่คือเก่านะเก่าเก่า พอมีอายุอยู่ มีอายุก็ไม่ไม่มากนะนั่นหนึ่งกว่าๆน่าจะได้ดูจากดูจากอ่านี่นะองค์พระนะ เขาใช้มีดหมดเลยมีดมีดมีดเฉือนหมดเลยดูดูลองอ่ามีดมีดนะครับ เนี่ยเสน่ห์ของการแกะมีดคือต้องชำนาญนะครับแล้วก็มีดต้องคมมากนะครับร่องเห็นปาดรอยเฉือนเห็นไหม รอยเฉือนรอยปาดนี่เห็นไหมนี่นี่ ซ้อซ้อเข้าไปอ่าอันนี้เสน่ห์นะผมเขย่าไม่มีกิ่งนะไม่มีกิ่งแต่ผมก็ไม่รู้ที่ผมก็เช่านะ อุตส่าห์ไปตั้งไกลนะครับไปตั้งไกล <laughs> เดินทางบางทีสองสามร้อยโลนะสามสองสามร้อยโลก็ ไปนะครับเพราะต้องไปเพราะว่าเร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 ารักในอาชีพถึงมันจะเป็นความสุขไม่มากแต่เราเราชอบในสิ่งนี้นะครับมันมันมันยังไงแล้วเราเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วมันมันจะมีความสุขนะครับ ไม่เหมือนแล้วหน้าที่ก็คือหน้าที่นะเราก็ทำงานแต่ตาม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแต่ละในแต่ละวันในแต่ละวันนะเราก็ได้ทำตามหน้าที่ของเราสุดความสามารถในแต่ละวันนะครับแล้วก็แต่ว่า นอกเหนือเวลางาน เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราแบบนี้เราชอบแบบนี้เราก็ไปไปนั่นไปนี่ชวนไปนั่นไปนี่นะครับ เดินสายครับเดินสายเดินสายก็ไป ขึ้นรถลงเรือไปในล่องใต้เหมือนกันนะครับเขาถ้ามี นี่เป็นเป็นดินนะครับดินว่านดินว่านนี่ ไปขึ้นเหนือล่องใต้เหมือนกันนะครับไป <laughs> ทั่วสารทิศเหมือนกัน อ่าอันนี้ได้มาอันนี้ได้มาบ้านนะคือ บ้านคนรวย พูดง่ายๆบ้านเขารวย ตระกูลตระกูล พระมังดีเก่านะครับแต่เขาไม่ทำการทำงานอะไรนะเขาโปโตไปโตมาแต่เขามี พูดง่ายๆโตไปโตมา บ้านบ้านบ้านนี้มีโตไปโตมาไม่ต้องทำอะไรก็มีกินไป สองสามชั่วโคตรสบายๆนะครับ สบายๆนะสบายๆเขาตระกูลตระกูลเก่าตระกูลใหญ่ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรโตๆมาแพงพระมาคุยพระมาเอาพระอันนั้นมาให้ดูเอาเนื้อเก่าโหได้ดูได้เรียนรู้จากนะ เขาเก็บพระมานานนะครับเก็บพระมานานเป็นลูกชายคนโตเขา อันนี้ได้มา บางองค์ก็ไปแล้วนะได้จากบ้านนี้พระบ้านนี้ได้มา ประมาณสี่ห้าห้าองค์นะก็ น่าจะเหลือองค์นี้องค์เดียว ที่เหลือมันโอ้สององค์เหลือสององค์ที่เหลือมันมันแตกนะมันแตกมันหักไปบินไปนะครับ ที่เหลือมันแตกมันหักบินไป แล้วก็มาแบ่งปันนะ บ้านเนี้ยบ้านนี้พูดง่ายๆพระแบบว่าใบเซอร์บานตะไทยครับเต็มตู้ครับบ้านเขา บ้านเขาเต็มตู้นะแต่เราเข้าไม่ถึงเขาหรอกครับแต่ว่า ลูกชายเขาก็มาเล่นเขาก็เอาพระมาให้นะ โตแล้วล่ะสี่สิบกว่าแล้วล่ะ น่าจะสี่สิบเจ็ดได้ละมั้ง ลูกชายคนโตเขาบ้านนั้นนะ สี่สิบเจ็ดอายุอายุนะอายุนะ ครับคนโตแล้วเขา โตไปโตมา <laughs> คนนี้โตไปโตมา นะครับโตไปโตมานะครับ นี่ครับดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ ผมให้ดูก่อนนะ บางสิ่งบางอย่างต้องดูเนื้อนะถูกถูกเนื้อถูกพิมพ์ถูกก็จบพระเนื้ออย่างเงี้ย พิมพ์ถูกนี่นี่นี่เป็นลงรักทองเก่านี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยซอกซอกอ๋อนี่นี่นี่ ผมจะเรียกชันโลงเลยมีเหลือแค่นี้มีต้องมีรักปิดทองนี่นี่ตรงเนี้ยเห็นไหม เวลาเขาแทงลงไปเขามือกดอย่างเงี้ยเลย งัดขึ้นมาครับ นี่อันเสน่ห์เลยนะอันเสน่ห์จบตรงนี้แหละ แล้วรอยรอยปาดนะรอยรอยปาดเห็นไหม ถึงเขาเลี่ยมไว้แต่ว่าแหมผมจะเอาออกกรอบออกจริงๆนะ แต่ได้มาแบบนี้ผมเสร็จผมระเบิดกลัวระเบิดกรอบออกเพราะว่ามันมัน มันจะเสียเสียพระนะครับผมเคยระเบิดออกแล้วพระในนี้มันเสียพระ ผมก็เลยไม่ระเบิดกรอบออกครับ แต่ผมดูแท้เลยนะพระเนื้ออย่างนี้แท้เลย อันนี้วัดตะไกนะอันนี้วัดตะไกวัดตะไก แท้เลย ดูตรงซอกตรงนี้ นะครับ มันติดเลี่ยมอ่ะติดเลี่ยมครับติดเลี่ยม บางทีหลุดมีหลุดมีรั่วนะ อ่าผมไลฟ์สดในแพลตฟอร์มสีดำโอ้โหหลุดรั่วพวกมาสวดกระจายเลย <laughs> รั่วหลุดหลุด หลุดไปสองสามองค์พี่เขามา ทักมาโทรมาว่าผมเลยว่าอืมพระพี่ปล่อยไว้ได้ไงพระแบบนั้นน่ะพระ เอามันไงล่ะได้พูดไปแล้วไงครับผมพูดผมรักษาคำพูดทุกคำพูดนะครับคือได้พูดไปแล้วเรา เนาะเราเราอยู่ในวงการนี้ครับความเชื่อมั่นเชื่อถือเราสำคัญมากเลยนะครับคือเราพูดไปแล้วถึงเราจะเข้าเนื้อเราแต่เราเราเดินเราพูดไปแล้วไง เราพูดไปแล้วเราต้องรักษาคำพูดเขาก็รีบลงไลฟ์ลงไลฟ์สดปุ๊บเขาก็รีบโอนมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอ้ย ผมรู้เลยเขาก็มาทักมามามีมีทักผมว่าหลุดหลุดรั่วๆเนี่ยมันมีสามเจ้าพี่หมอก็ทัก พระอาจารย์ก็ทัก <laughs> สามเจ้ามาวนวนผมพี่ มาหาทำไมหลุดหลุดรั่วแล้วพระนั้นเขาเล่นกันนักเป็นพระกุครับเป็นพระกุแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะก็คือแต่เข้าเนื้ออยู่แล้วเข้าเนื้อแต่บางมันก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปนะคือว่า เราไม่ผมว่าไม่มีอะไรที่จะได้กำไรทั้งหมดหรอกครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรที่จะขาดทุนทั้งหมดนะครับ มีเท่าทุนมีเสมอตัวมีแต่เราเราชอบไง แต่เรายังมียังพอมีอ่า หน้าที่การงานเราทำตามหน้าที่ของเราอยู่นะครับเราก็แต่อันนี้เราทำชอบชอบนะบางทีก็ เขาจะบ่นบางคนเขาก็บ่นนะว่ามันเช่าพระในราคาที่สูงปล่อยในราคาที่ถูกเขาบอกเขา ผมก็เข้าใจนะผมเข้าใจนะผมเข้าใจบางครั้งมันก็ มันได้พูดไปแล้วไงอ่ามันได้พูดไปแล้วก็หนึ่งองค์สององค์เจอองค์ที่สามไปครับองค์ที่สามก็ ก็หลุดนะครับหลุดก็หลุดที่สามองค์แค่นั้นแหละครับ บางทีมันจับหยิบขึ้นมาเคยจำได้บางทีมันจำไม่ได้มันลืมไม่ใช่อะไรหรอกมันลืมครับ มันลืมว่ากุไหนกุไหนแล้วบางทีเราเช่ามามันมันมันนานนะเราไม่ค่อยได้ออกมาส่องบางทีส่องแล้วก็เราบอก พอใจในเท่านี้เนาะนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าอ่าพระหลุดพระรั่วเนี่ยเป็นวาทกรรมผมคิดในใจนะที่จริงไม่ใช่ว่าเจอกับตัวแล้วโอ้มันไม่ใช่วาทกรรมตัวนี้ <laughs> มันของจริงตัวนี้ครับมันของจริงครับหรือว่าองค์ที่สองเนาะ ไอ้พูดในฟังแล้วก็พูดในฟังนะครับเราพูดในฟังอ่าอันนี้ อันนี้มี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 หลายท่านนะครับมีหลายท่าน สอบถามมาอยู่นะครับ ผมก็เพิ่งเจอนะผมรู้แต่ชิ้นเงินนะครับผมไม่ไม่กล้าไม่กล้า ตีไม่กล้าตีที่ลงที่นะ เป็นเป็นชิ้นเงินแน่นอนนะครับเป็นชิ้นเงินดูดูดูชิ้นเงินครับเป็นนี่คือชิ้นเงินนะดูครับ ชิ้นเงินเขาจะเป็นลักษณะนี้แหละ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทางลพบุรีหรือทางอ่าใต้นะ แต่ลพบุรีไม่มีพิมพ์แบบนี้แล้วเป็นพิมพ์แบบนี้เหมือนพระทางใต้นะครับดูดู แต่ว่าทางใต้เขาจะมีเสาตรงนี้อ่าให้ดูหน่อยถ้าทางใต้เขาจะมีเสาตรงนี้ เสาตรงนี้ขึ้นมา แต่ส่วนมากจะเห็นแต่เนื้อดินนะถ้าทางใต้ มีเสาตรงนี้ขึ้นมาอันนั้นเขาเรียกอะไรนะสุทางสุราษฎร์อ่ะ เขาเรียกอะไรนั่นแหละนั่นแหละอันนั่นแหละ <laughs> เอาประมาณนั้นแหละนี่เนี่ยเขาดูผมซูมให้ดูนะ นี่เนี่ยเขาลักษณะนี้ ตะกั่วผสมดีบุกอ่าชินแน่นอนครับปิดประตูเลยพระมันนี้ปิดประตู ผมเอาแกะอันนี้ออกกันมั้ง ผมจะได้ชี้ได้ถูกง่ายๆมันใหญ่ๆดีนี่ ผมชี้ผมเอานี่พอมาติดมาติดเฉยๆหรอก <laughs> มันใหญ่ดีมันได้ชี้ตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้ คือเราตำหนิไม่ได้หรอกเนื้อชินมันชี้ตำหนิไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันไม่มีอะไรตายตัวเพราะว่า ทำทีละองค์นะครับมันมัน มันมี จี้จี้ยากครับจี้จุดยากครับใครชี้ตำหนิตรงนั้นตรงนี้เขาคือเขาทำมาละนะครับนะ มันไม่มีอะไรตายตัวคือหลักการธรรมชาตินะครับมันมัน ระเบิดรอยระเบิดรอยอะไรนะมันมันมัน ไม่ตายตัวครับมันไปทั่วนะครับไปทั่ว ไปทั่วนี่คือ แท้เลยนี่แท้เลยนะครับแท้เลย คือปิดประตูเลยครับพระวันนี้ปิดประตูเป็นพระที่อ่ากษัตริย์สร้างนะเป็นพระที่อมตะนะผมลองดูนะดูด้านหลังนะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะ เป็นแผ่นอย่างนี้เลยดูครับ เหมือนหน้าอะไรสักอย่างนะ ผมก็ให้ดูประมาณนี้นะเนาะนี่ครับประมาณนี้ นี่แท้เลยแท้เลย ยิ่งส่องยิ่งมันนะ ผมว่าผมวันนี้ผมจะ ไม่นานนะอยู่ไม่ไม่นานเพราะว่าผม เดินทางบางทีมันเหนื่อยแล้วนะ ผมจะอาจจะลงสักวัน อังคารวันพุธนี่แหละผมจะได้ลงนะครับเพราะว่าผมอัดไว้ก่อนนะอัดไว้ก่อน ก็จะลงวันอังคารไม่วันอังคารกับวันพุธนะไม่แน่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  นะครับ อัดไว้ก่อน นี่ก็โอเคนะ อ่าได้มาจากพี่ทางบุรีรัมย์นะทางอันนี้เนื้อเนื้อนี่ได้มาจากพี่ ทางบุรีรัมย์ให้มา เช่าเข้ามานะเช่าเข้ามาแจมอยู่เนื้อนี่พานนะครับพานเหลือสามองค์นะครับสามองค์เนื้อดินล้วนๆเลย อันนี้เหลือสามองค์นะ สามองค์เนี่ยผมจะได้ลงละลงไลน์ลงอันเนี้ย จุดไลฟ์ นะครับ มาองค์นี้ องค์นี้ที่จริงอยู่ในตลับสีผึ้งที่เป็นไม้องค์เนี้ย ไม่ใช่ผ้าใหม่เป็นผ้าเก่านะอ่าดูนะ บางคนบอกว่านจำปาสักไม่ใช่นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะเจอลักษณะพิมพ์เนี่ยนี้แล้วก็นอนเห็นไหมเห็นเห็นอะไรใต้ไหมเห็นไหมเหมือนกุมารอยู่ใต้เห็นไหม อืม นี่เหมือนกุมารใต้นี่ เป็นกุนะอันนี้เป็นกุนะแต่ว่า เขามาทำ เป็นตลับไม้เก่าๆอ่ะตลับไม้เก่าๆแล้วก็มีสีผึ้งเต็มเลยแล้วก็พระองค์นี้อยู่ในตลับสีผึ้งไม้ อืมเห็นไหมเนี่ยกุมาร กุมารอย่างนี้ อ่าดูให้ดูดูดูรวมก่อนให้ดูในอันนี้ เขาแช่อันนั้นอยู่แช่ในตลับสีผึ้งเห็นไหมดูดูจะเป็น คราบแมงแคะแมงอะไรแคะในในเนี้ยเห็นไหม เป็นเก่าเลยอันนี้เก่าเลย อันนี้บางคนจะเรียกว่าบุเรงนองพระบุเรงนองนะศิลปะออกไปทางทางเมียนมานะครับ ดูนะดูนะมีกุมารเลยนะดูดูดูทำไมต้องบอกเมียนมาดูดูดูครับถ้าเป็นว่านจำปาสักก็จะอีกแบบหนึ่งนะดูนะอันนี้ครับบางคนจะเรียกพระบุเรงนองนะ ลักษณะแบบนี้นะลักษณะแบบนี้ ไม่รู้ใครพาเรียกเขาแต่เขาเรียกกันแบบนี้แต่ว่าแบบนี้ผมก็มันยังไม่เคยยังไม่เคยเจอยังไม่เคยได้มาผมก็เพิ่งได้มาผมก็เอะใจเอ้ย ทำไมมันอยู่ในตลับนี่เนาะว่าตลับไม่เอาครับเอาแต่ผ้า <laughs> ผมตลับผมไม่เอาไปแล้วเอาแต่ผ้าครับ นี่เขาท่านะเดี๋ยวส่องดูนะส่องดูนะ เราจะได้ส่องดูว่าเออเป็นอย่างลักษณะเนื้อหาเป็นแบบนี้นี่นี่เห็นไหม กับนี่ หมวกเขาเป็นอย่างนี้อ่า เก่านะ ดินผสมว่านเก่าเก่าเก่ามากๆเลย หนาใหญ่เลยทำไมบอกว่าเห็นไหมในซอกอันนี้ในซอกอันนี้มันมันมีแมงแคะแมงอะไรธรรมชาติของดินผสมว่านเขาจะเป็นอะไรนี่เห็นไหม ข้างในเห็นไหม อ่า นี่เขาเอาออกมานะ ไม่รู้เด่นทางด้านไหนกุที่ไหน แต่ว่าแบบนี้เขาจะเรียกแบบนั้นไง อ่า ผมถามท่านพี่ท่านนั้นเขาก็บอกว่าเป็นพระบุเรงนองจริงนะผมก็ไม่รู้นะ ผมเห็นมันเก่าเลยแล้วอยู่ในตลับว่าพระนี่ ตลับไม้เก่าๆอ่ะ นี่ครับก็เลยเช่า เอาลองดูวะผมว่า บางทีเราไปเราไปแล้วก็เราไปหาของนะ เราไปเราต้องเช่าอยู่แล้วครับจะจะมากจะน้อยเราต้องเช่าเจอบางทีเราต่อไม่ได้ต่อไม่ลงก็วนต่อนะคือ วนต่อบางทีบางบางภาพบางอย่างผมต่อสามสี่รอบนะคือชั่วโมงหนึ่งก็วนไปชั่วโมงหนึ่งวนไปถ้าต่อไม่ได้ก็ให้เพื่อนไปต่อนะครับให้เพื่อนไปต่อต่อให้หน่อยสิ พอเราสู้ได้เท่านี้ครับบอกให้ไปต่อให้หน่อยสิ สู้ได้ที่ไอ้วนวนกันไปวนกันไปถามนะครับวนกันไปเป็นเป็นมันก็เป็นอย่างนี้หมดแหละแล้วแล้วแล้วแต่คนนะ นี่เป็นกลุ่มใหญ่คนนี้เช่าไม่ได้คนนั้นเช่าไม่ได้เขาก็ถามวนๆไปเผื่อเขาเช่าได้เช่าได้ก็เออเอามาให้เราแล้วก็ ให้อ่าค่าน้ำมันเขาค่าค่าค่าเจรจานะให้ค่าเจรจาเขาจะแล้วแต่จะตกลงกันเท่าไหร่ได้แน่นอนนะครับ นี่ ก็เช่าไว้นะครับ วันนี้ ตอนแรกจะหยิบตอนแรกผมว่านจะประสักว่านจะประสักเขาไม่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 ลง สีพึ่งแน่นอนไม่ลงตลับสีพึ่งแน่นอน นะครับ เนี่ยปลายผ่านนะ นะมาองค์ที่ เนี่ยองค์นี้องค์นี้อ่านี่เขาเลี่ยมไว้ แล้วต่อไปก็องค์นี้นะองค์ใหญ่ใหญ่บึ้บเลยองค์นี้ใหญ่บึ้บเลย มาดู ของเลียนแบบก็เยอะนะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยเล่นผ้านี้ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เลียนแบบเยอะอยู่นะดูแล้วดินยุทธยาดินยุทธยา ดินยุทธยาว่าความเสน่ห์ดินยุทธยาจะเป็นลักษณะไหนนะแผงตัดอันนี้เป็นแผงตัดนะครับเป็นแผงตัด เสน่ห์ของดินยุทธยาว่าลักษณะไหน แต่ก่อนก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่นี่ดินยุทธยา ดูตรงนี้นะต้องล่ำๆนะ แต่เลียนแบบเขามีทาทองแปลกๆส้มๆตลับใส่ตลับอะไร ผมเคยเคยเคยถามเคยถามเช่าหลายหลายเจ้านะของคนใส่ตลับโหตลับอลังการมากแต่พระไม่ใช่ <laughs> มันก็ปิดเป็นแผ่นทองแบบมันดินใหม่อ่ะมันใหม่อ่ะอ่านึกออกไหม มันไม่ใช่ตัดอย่างนี้ดูดูดูมันตัดนะครับหนานะพระลักษณะใหญ่หนานะไม่ใช่เบาๆนะบางอาที่จะเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆนะ ใหญ่หนานะครับใหญ่หนา ใหญ่หนาเนื้อกินแก่นเลยนะดูดู ใครใครดูดินยุทธยาได้ก็โอเคนะ นี่นี่ดินเขาจะเป็นลักษณะนี้อ่านี่นี่มีเม็ดนี่อ่า ครับแต่เห็นอย่าเห็นขอบนะ ขอบอย่าให้เห็นเห็นเห็นขอบเพราะว่าเห็นขอบเราจะรู้เลยว่าตัดแผงตัดนะเป็นภาพแผงตัด ก็มีเลียนแบบปัจจุบันมีเลียนแบบมันใหญ่ๆที่สวยก็มีนะ เลียนแบบเรียนได้แต่เขาสวยเกินไป เขาสวยเกินไป นะครับพระเนื้อดินบางทีเราดูเนื้อดูพิมพ์ไม่ได้ก็จบครับไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะครับ เคยก็เปิดอยู่ตอนนั้นผมเคยถามอยู่ก็หลักหลักพันนะผมว่าจะเช่าได้แต่ตลับมาละแต่พระไม่ใช่แต่เขาก็จะเอาทั้งตลับเลยเขาบอกแต่พระมันไม่ใช่ อย่าลืมนะเราไปในในในแผงพระมันมี หลายๆรูปแบบนะเรา นะครับ บางทีเราจะ เชื่อคนอื่นมากเกินไปผมก็เช่นกันนะอย่าไปเชื่อผมมากนะแต่ว่าเขาเล่นกันแบบนี้ครับ บางทีอาจจะผมที่เปิดมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับแต่แบบแต่แบบนี้เนื้อแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ ปิดประตูครับดูนะให้ดูนะเนื้อไข่ลักลาไข่พวกเนี้ย เขาจะขึ้นในเนื้อนะ อันนี้ขนาดเลี่ยมนะขนาดติดเลี่ยมนะ นี่ดูตรงนี้นี่ นี่นี่เป็นแท่งเลยนะ นี่นี่ ดูดู เก่าถึงนะครับ บางทีเขาจะปิดอันนั้นไว้มันมันมันไม่ถึงอ่ะเนื้อมันไม่ถึง เนื้อดินก็สำคัญนะ อายุหลายร้อยปีนี่สามร้อยสี่ร้อยปีเนี่ย เนื้อเขาถึงขนาดไหนต้องดูด้วยนะครับดูด้วย นี่ ลักษณะเนื้อเขาดินยุทธยาเขาไม่หนีกันหรอกนะครับนี่ไม่หนีกันเลย ในการตัดกันอะไรนะครับเลื่อยเม็ดปุ๊บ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 อันนี้ใช่เลยนะ นอนมาเลยนอนมาเลย สายเหนียวนั่นเหนียวมากเลยนะสายเนี้ย เหนียวมากเลยนะ ผมก็เป็นเขยอยุธยานะครับแต่ว่ามันมาอยู่เออ มาอยู่มาพ่อก็มาตั้งพ่อตาก็มาตั้งอยู่โลกล่าอยู่ปาจีนนะครับอยู่ปาจีน แม่ยายก็คนอ่างทองนะแต่ก็มาตั้งอยู่นี่หมดแล้วอยู่นี่หมดแล้ว ดูเนื้อครับสีมวยไหมสองสีนะนี่นี่อันนี้สีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งดูดูนะเอ้ยเห็นไหมหนาใหญ่ตัดเดี๋ยวนะ นี่เขาตัดอย่างนี้เลย อ่า โอ้เดี๋ยวลายลายนะอ่าดูดู กุแน่นอนครับเป็นกุร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสแสร้งแกล้งทำแน่นอนครับถ้ามันเนื้อไม่ถึงมันก็ไม่ถึงเนื้อเขาจะอีกแบบหนึ่งอ่ะดูนึกออกไหมถ้าเราดูเราบางทีเรา บางคนก็เป็นตลับดูตลับนี้มันเนื้อไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ เนื้อไม่ใช่คือไม่ใช่อย่าไปอย่าไปฝืนอย่าไปหลงตัวเองอย่าไปอะไรอย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะบางคนเขาก็จะเขาเขาก็อยากเขาก็อยากปล่อยนะหลายท่านเขาก็อยากพยายามนะเขาพยายามเขาก็ ทำอาอาชีพของเขาดีสุดคือเขาไม่มีใครบังคับนะครับการเช่ากันอะไรไม่มีครับแต่ว่า เช่าให้มันเนื้อถึงถ้าเรามีแล้วนะ ผมจะพูดอย่างนี้ผมไปพูดอยู่แผงพระไม่พูดคนเขาจะเคืองผมหรือเปล่านะ อ่าโดยหลักการในความเชื่อของผมนะไม่เชื่อก็ได้จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ ในหลักการคือเราเช่าพระแท้เนี่ย พระแท้เขาจะดึงดูด กันมานะครับไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเราถ้าเรามีแท้แล้วนะ พระกุหรือพระอะไรก็แล้วแต่เขาจะดึงดูดพระแท้เข้ามาถ้าเราเช่าพระไม่แท้นะครับ ทุกคนก็จะพลาดทุกคนแหละไม่มีใครเก่งไปกว่ากันหรอกครับมีผิดพลาดมีอะไรแต่ผิดพลาดนั้นคุณต้องยอมรับในหลักความจริงนะครับหลักความจริงของการใช้ชีวิตนะ ถ้าเราเช่าพระแต่พระไม่แท้ไม่แท้พระไม่แท้ก็ไหลเข้ามาหาเราพิมพ์นี้เราจำไงเราเห็นพระไม่แท้มันก็ดึงดูดกันมาไม่มีไม่แท้เช่ามาอะไรก็ไม่แท้ไม่แท้บางคนก็ท้อเลยนะบางคนโอ้หมดแรงอ่ะเช่าอะไรก็ไม่มี ไม่ใช่ว่าจะเฉพาะ พระแท้ๆนี่ แบบย่อมเยาก็มีไม่ใช่ว่าเราจะเช่าแรงแรงแรงแพงครับมันอยู่ที่มันอยู่ที่มือใครด้วยนะครับอยู่ที่มือใครด้วย บางทีเราเช่ามาเบาๆก็มีไม่ใช่ว่าเราจะเช่าแบบแรงๆนะครับ เข้าใจอยู่คนคนมีทุนทรัพย์เขาเขาผมเข้าใจอยู่ว่าเออเขามีทุนทรัพย์เหลือๆเขาเช่ายังไงก็ได้นะครับ คือบางบางบางฐานะทางสังคมคนเราแบบไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแต่อาชีพอาชีพการงานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับรายได้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันฉะนั้น เขาบอกว่าทีนี้บางคนจะบอกว่าเออไม่แพงถูกเขาบอกว่าทีนี้บางคนบอกว่าเออแพง นี่กุใหญ่นะอันนี้ใหญ่เลยนะ ฉันว่าที่ไหน เป็นไข่อย่างเงี้ยแท้แน่นอนนะครับเป็นไข่อย่าลืมนะพระกุต้องเป็นไข่ผมจะไม่ส่องนะอันนี้ผมจะไม่ส่องเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ศิลปะแบบแบบลักษณะมือใหญ่นี่แบบ มือใหญ่แบบนี้ขัดขัดขัดสมาธิอย่างนี้หูใหญ่ ตาใหญ่มีเม็ดอย่างเงี้ยเขาเรียกอันนี้คือสินทวานะ ศิลปะทวาราวดีนะเนี่ยทวา น่าจะต้นกำเนิดทางสุพรรณนะทางทวาเนี่ยมานครปฐม นี่เป็นอย่างนี้สมบูรณ์นะส่วนมากผมเคยเจออยู่ แต่เขาไม่สมบูรณ์ส่วนมากจะแตกมั่งบินมั่งหักมั่ง นะครับ อันนี้เท่าที่ผมเจอนะเท่าที่ผมเจอที่เล่นมาก็องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด เท่าที่ผมเจอมานะก็เจอมาหลายๆองค์แต่ว่าส่วนมากก็บิ่นแตกหักไปมั่งอันนี้จะมีรอยลาน เนี่ยรอยลั่นรอยลาน ปิดประตูเนี่ยไขนวลเทาปิดประตูเลย ดูครับเนี่ยมีรอยลั่นรอยลานนิดนึงนะอันนี้ถือว่าสมบูรณ์สำหรับผมถือว่าสมบูรณ์แล้ว ก็แรงเหมือนกันนะอันนี้ต่ออยู่สามรอบไม่โดนนะ จนผมไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พี่คนนั้นเข้ามาเขาเลยว่าเอาขออีกหน่อยสิเขาบอก ขออีกหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วขออีกหน่อย เพราะพี่ผมสู้ได้เท่านี้จริงๆผมก็บอกว่า ส่วนนี้ผมก็เอาไปออกต่อเหมือนกันผมก็พูดตรงๆเลยนะ ผมเอาไปต่อเหมือนกันผมก็อ่า ผมจะมาไกลผมมาไกลหัวเอาเอาก็เอาผมสู้ได้เท่านี้จริงๆผม ถ้าก่อนนี้ผมก็ไม่ไหวผมไม่ไหวสู้ไม่ไหวผมบอกผมบอกเลยนะ บอกตรงๆเลยพี่เขาก็โอเคเอาไปเอากับเมียพี่เลย เมียพี่ ให้หยิบให้นะมีถุงไหมผมถามไม่มีถุงแกบอกไม่ต้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมถามมีมีถุงไหม ไม่มีถุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมบอกเขาไม่เป็นไรเอาหยิบมาเลย เขาไว้ตู้กระจกนะเป็นตู้กระจกอยู่ แต่ของเขาของเก่าเยอะมากนะขุดพระพระขุดอ่ะ พระขุดพวกเนื้อสำริดเนื้อพวกกำไลเก่าพวกอะไรเก่าๆเยอะมากเลยนะเก่าๆเยอะ แต่เจอตรงนี้สะดุดตา เจอองค์เดียวได้องค์เดียวได้องค์เดียวก็อ่วมแล้ว <laughs> นี่ครับดูดูง่ายสินทวาดูง่ายดูซอกแขนอะไรเนาะ เสน่ห์เขาเลย เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ถ้าจับนานๆพวกนี้จะหลุดเขาไม่หลุดหรอกครับจะหลุดไปโดนจับโดนสัมผัสมือเนี่ยไขนวลเทามันต้องมีไขขาวไขอะไรต้องธรรมชาติมันต้องมีครับไม่ใช่ว่าเป็นแบบทื่อๆคุณจะไปล้าง แบบ เนื้อแบบไม่ถึงอ่ะเนื้อเมื่อไม่ถึงก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีนะครับเราต้องดูดีนะดูดีแต่ส่วนมากผมเจอแต่แตกนะครับสวยๆเนี่ยมันมันไม่ถึงผมไง <laughs> เรื่องเรื่องสวยๆเราบางทีเราก็สู้ไม่ไหว นะครับเรื่องของเรื่องเป็นมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่า นะครับเป็นอย่างนั้นเนี่ยส่องดูครับ เห็นไหม ไขไขนวลเทาจบจบเลย เป็นทั้งองค์เลยนะ เป็นช้ำๆไปเนี่ยใช่เลย ดูยังไงก็แท้ดูข้างหลังยังแท้เลย <laughs> ดูดูข้างหลังดูข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างหลังดูข้างๆด้วย นี่จบเลยครับจบ ครบถ้วนกระบวนความนะ อันนี้อยู่ที่เราละอยู่ที่เราละ จะมีผู้ใหญ่ผู้มากบารมี เมื่อถึงเวลาเนี่ยมันฉุดยังไงก็ฉุดไม่อยู่ยั้งยังไงก็ยั้งไม่อยู่นะครับมีจะมีผู้มากบารมีเข้ามาเก็บสะสมเนี่ยยิ่งสะสมบางท่านยิ่งเขาเรียกอะไร บางหลักความเชื่อนะเขาเก็บสะสมไปเขายิ่ง อะไรเขาเรียกอะไร มีมีทรัพย์มีอะไรเข้ามาหาเขามาหาที่บ้านเขานะ เออ มันมันเป็นความเชื่อนะหลักความเชื่อ หลักความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหลักความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โอเคนะครับเนาะพี่มีมันก็ดึกพอสมควรแล้วพี่ อ่าใหญ่ก็ทักทายเข้ามาติ้งตังติ้งตัง <laughs> อ่าโอเคนะ ครับ ดีๆมาหาส่องวนไป Channel โหชอบหญิงพากูเนี่ย แต่อาทิตย์นี้ก็สุขสมหวังอยู่นะได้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 เช่าได้เช่าได้เช่าสุขสมหวังอยู่ ได้เช่ามา ส่วนมากจะเนื้อดินเนื้อชินก็โอเคนะ ดีๆมาหาส่องวนไป Channel เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบนะเป็นกำลังใจให้ผมดีมากเลยคน มากดติดตามกดคอมเมนต์กดอะไรถามได้ครับถามได้ผมจะพยายามหาพระให้ให้ให้มาลงช่องนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ บางองค์ก็นิมนต์แล้วไปแล้วนะบางองค์ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ คือเราเราเช่าเราเราเก็บสะสมว่า ถึงสักวันหนึ่งเราคงจะได้เห็นมีคุณค่า เขามีคุณค่าในตัวอยู่แล้วนะครับ เราเรามาเก็บเหมือนคนคนอ่าต่างประเทศเราเก็บภาพวาดเก็บแล้วเราก็เก็บแบบเนี้ย ได้อะไรได้ดินกลับบ้านผมบอกอ่าเช่าได้อย่างน้อยเราก็ได้เช่าได้เอาดินเข้าบ้านซื้อดินซื้อดิน เข้าบ้านนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ